ไหนๆพวกเราก็ไม่ได้อยู่บนเวทีด้วยกันมานานนะครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญ ขอเชิญ thank you ออกมาคุยด้วยกันเลยดีกว่า ขอเสียงให้ thank you หน่อยครับ
ขอเสียงให้เติร์ดและ MARC ด้วยค่ะเฮ้ยตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ
ตื่นเต้นมาก ๆ เลย ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันแบบนี้มานานแล้วนะ
นานมากสิบปีได้แล้วมั้ง
เออคอนเสิร์ตล่าสุดที่เราสามคนขึ้นด้วยกันนี้น่าจะแบบ
Kamikaze ดานี่เลย
สิบปี
สิบปีได้แล้วนะ
ผมยังเรียนมต้นอยู่
มันก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก เออ เราน่ะ
ไหนๆเราก็ไม่พูดแล้วเนาะก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการดีกว่า ก็ดีใจที่ได้มายืนต่อหน้าทุกคนทุกครั้งเลยนะครับผมเติร์ด Kamikaze ครับ
โอ้เสียงกรี๊ดดังมากอ่ะ ของมาขอดังๆเหมือนกันนะใช่ไหมผมมากับมิกาเซ่ครับ
โอ้โหกรี๊ดดังเพราะหนุ่มๆ หรือเปล่าของ Thank you ห้ามน้อยหน้านะ Thank you Kamikaze ค่ะ ยอดไปเลยสุดยอดมาก
ก็ด้วยความที่ว่าเราสามคนอ่ะเป็นรุ่นน้องสุดของค่ายนะครับ พี่ๆเขาก็เลยวานพวกเรามา อยากรู้ไหมว่าอะไร
ๆ ให้ทำอะไรอ่ะ
ให้พวกเราพูดเปิดคอนเสิร์ตแบบเต็มๆหนึ่งครั้งครับ
ว้าว
โอ้ชื่อยาวด้วยใช่ปะ
เออควรรับแล้ว
เหมือนรู้สึกว่าจะชื่อยาวด้วย
อ่ะแต่เราเป็นหมอเราต้องจำได้อยู่แล้ว
เออใช่
ถูกไหมอ่ะ
หมอ MARC หมอ MARC ต้องจำได้แล้วล่ะ
หมอ MARC
แต่ก็ยอมรับว่าแอบไปท่องมาครับ
อ่ะโชว์เลยค่ะ โชว์เลย
อ่า
โชว์เลย
ท่องมาโชว์เลยค่ะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนต้องช่วยกันนะ แต่เดี๋ยวผมเริ่มให้ก่อนโอเคนะครับ เอาละครับ ขอต้อนรับชาวกามิทุกท่านนะครับ เข้าสู่อำพลฟูดส์และรถจักรยานยนต์ Honda Present
คอนเสิร์ตกับ
คอนเสิร์ต Kamikaze Party Reunion เก่งว่ะ
Kamikaze Party Reunion
สุดยอด สุดยอดไปเลย สุดยอด
โอ้มาก็ห่างหายไปกับคอนเสิร์ตนี้อย่างที่พี่ thank you พูดเนาะก็ได้ 10 ปีได้ แต่ว่ากลับมาเนี่ย แฟนๆ ทุกคนก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็มาร์คก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้นะครับ
ไหนเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วใครได้มาดูพวกเราขึ้นแดนเดลมิดกันบ้าง ไหนไหนขอดูมือหน่อยเหรอโหย
ไม่มีเยอะอยู่นะ
ที่ยกมือนี่อายุก็พอๆโตขึ้นกับพวกเราแล้วนะ ไม่ไม่ใช่น้อยแล้วนะพวกเราอะ
อย่าไปบอกเขาเราเรายังเด็ก
เออเรามัน young at heart เนาะเรายังเด็กอยู่ แต่ thank you ก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันได้มามาเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบมีความสุขมากๆเลยที่ได้ออกมาร้องเพลงตัวเองต่อหน้าทุกคนนะคะ
หมดคำจะพูดแล้ว
มันตื่นเต้นไงมันตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่แต่กิ้วจะบอกว่าคือก่อนหน้านี้เวลาเรามาขึ้นคอนเสิร์ตมันจะต้องมีแบบคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะจำได้ไหมว่าสองคนนี้เขาเคยจิ้นกันด้วยนะ
นึกว่าจะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว
เออเออ MARC Third อะ MARC Third อะแต่ก่อนเขาต้องมีแบบแฮชทงแฮชแท็ก MARC Third อะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหมคอนเสิร์ตนี้ต้องมีแล้วนะ
ไม่แต่ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยพวกเราเป็น unit ไง
เรามากันสามคน
คืออะไร
เรา
ไง
อ๋อ
มากันสามคนไง
เราต้องเข้าไปในแฮชแท็ก
ก็ถ้าจะมีแฮชแท็ก
เออ แต่ว่า
ด้วย
มีตังค์กิน
เมื่อกี้เรายังไม่ได้โชว์ร่วมกันสามคนเลยนี่ใช่ไหม
เขาจะอยากดูกันไหมอ่ะ
อยากดูไหมครับ
ถ้าอยากดูต้องขอเสียงดัง ๆ หน่อยได้ไหมคะดังพอไหม
อ่าเสียงดังได้เราต้องช่วยกันเต้นด้วยนะครับฮะ
อะไรคุณหมอ เอาอะไร
ดังพอดังพอ
ดังพอไหมเมื่อกี้
แต่ว่าที่เราต้องการในเพลงนี้มันไม่ใช่เสียงไง
ทุกคนต้องลุกขึ้นมาเต้นกับเราด้วย
คือเราอยากให้ทุกคนเต้นกับเรา
โอเคใครที่ยังนั่งอยู่ลุกเลยลุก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 
ลุกขึ้นมาแล้วไปกันเลย
Let's go!